แพทย์และพยาบาลในโรงพยาบาลราชบุรีนะคะก็ออกมามีส่วนร่วมในการแต่งชุดสีดำเพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองที่เคยมีปัญหานะคะซึ่งเป็นการคุ้มครองผู้เสียหายจากการได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขนะคะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนค่ะที่มีความเคลื่อนไหว แพทย์และพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะได้พร้อมใจการแต่งชุดดำและเดินทางมารวมตัวกันที่หน้าโรงพยาบาลราชบุรีพร้อมถือป้ายคัดค้านร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการบริการสาธารณสุขหลังทราบข่าวว่าทางรัฐบาลจะมีการนำร่างพรบคุ้มครองฉบับนี้เข้าสู่สภาอีกครั้งเพราะรัฐบาลมองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ทั้งที่ยังไม่มีการทำประชาพิจารณ์ที่มีระเบียบแบบแผนที่ถูกต้องโดยนายแพทย์ประสิทธิ์นิพัฒน์ศาสตร์แพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลราชบุรีได้อ่านแถลงการคัดค้านร่างพรบคุ้มครองดังกล่าวว่าบุคลากรของโรงพยาบาลในราชบุรีขอแสดงการคัดค้านที่ทางรัฐบาลจะนำร่างพรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขเข้าพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากการบังคับใช้กฎหมายตามร่างพรบดังกล่าวจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชาชนบุคลากรด้านสาธารณสุขและระบบสาธารณสุขของประเทศรวมทั้งยังเป็นภาระด้านการเงินการคลังในประเทศในอนาคตแต่ร่างพรบฉบับนี้ยังเปิดช่องให้บุคลากรบางกลุ่มเข้ามาแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์โดยขอให้รัฐบาลยับยั้งการนำร่างพรบฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาในสภาจนกว่าจะมีการแก้ไขที่เหมาะสมหรือแสวงหาแนวทางใหม่ซึ่งทางแพทย์และพยาบาลรวมทั้งบุคลากรสาธารณสุขจะแต่งชุดดำไปจนกว่าร่างพรบฉบับนี้จะตกไปและถ้าร่างพรบคุ้มครองฉบับนี้ผ่านออกมาทางแพทย์เองก็จะทำการทดลองตรวจสอบคนไข้ตามมาตรฐานที่กระทรวงกำหนดโดยใช้เวลาตรวจรักษาคนไข้ สิบห้า นาทีต่อคนซึ่งหนึ่งวันก็จะตรวจรักษาได้เพียงแค่ สามสิบ คนและผลเสียก็ต้องตกอยู่ที่คนไข้โดยทางแพทย์และพยาบาลนั้นมองว่าร่างพรบคุ้มครองฉบับนี้ยังไม่มีความจำเป็นที่จะนำมาใช้เพราะพรบประกันสุขภาพก็ยังสามารถใช้ได้อยู่การฟ้องร้องของคนไข้กับหมอก็ยังสามารถทำได้อยู่และจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนไข้กับหมอนั้นลดลงด้วยแต่ถ้ามีการนำร่างพรบคุ้มครองมาพิจารณาใหม่ทางแพทย์และพยาบาลจึงต้องมาคัดค้าน
แต่เนื่องจากว่าพรบนี้ไม่ได้ ให้ศึกษาให้ละเอียดนะฮะทั้งด้านผู้ที่รับความเสียหายและผู้ที่ให้บริการทางสาธารณสุข นะฮะ คณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของที่เกี่ยวกับงานสาธารณสุขทั่วประเทศก็มีความเห็นว่าควรจะให้มีพระราชบัญญัตินี้ควรได้รับการพิจารณาทุกด้าน ในแง่ผู้รับบริการผู้ให้บริการ นะและก็ค่าใช้จ่ายของรัฐ นะฮะ บุคลากรโรงพยาบาลราชบุรี ขอแสดงการคัดค้านที่จะนำร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุข เนื่องจากการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติดังกล่าว จะส่งผลกระทบ อย่างรุนแรงต่อประชาชน บุคลากรด้านสาธารณสุข และระบบสาธารณสุขของประเทศ เพราะว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย และยังจะเป็นภาระด้านการเงินการคลัง ของประเทศในอนาคตด้วย